สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มารายงานสถานการณ์นะครับ รถกำลังออกมากันเยอะเหมือนกันนะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับ บ่าย 2 ว่าได้ยินเสียงปืนครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจากวัฒนานะครับ จะกลับโคคลานครับ ไปดูสถานการณ์ที่บ้านก่อนครับ เป็นไงครับ ได้ยินว่ายิงกันที่ทางโคกสูงครับ ทางตาพระยาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เข้ามาเขตบ้านเราแล้วนะครับ ผู้คนก็เงียบหายเป็นครั้งที่สองครับ ครั้งแรกก็ช่วงที่ยิงกันใหม่ๆ ทางภาคอีสานนะครับ คนก็เหมือนทิ้งบ้านทิ้งช่องไปหมดครับ นี่ก็กลับมาอีกรอบครับ ก็ยังพอมีอยู่ ไม่เยอะครับ ปิดร้านกันหมดเกลี้ยงเลยครับ ร้านไหนก็ปิดกันหมดครับ นี่รถเป็นอะไรเนาะช่วงนี้ครับ รถติด รถเป็นอะไรเนาะในช่วงนี้ นี่ครับ คงจะเข้าปั๊มนี่นะครับ ทหารไม่เข้าหรือเปล่าครับ
แป๊บนึงครับพี่
ครับ
เดี๋ยวให้รถถังขับผ่านก่อนครับ รบกวนเวลาแป๊บนึงครับ
ผมอยู่นี่แหละ อยู่โคคลานนี่แหละ
อ๋อ ครับ ครับ โอเคครับ
เจ้าหน้าที่เขาบอกให้รถถังขับผ่านก่อนถึงจะให้ไปเนาะ หรือว่ารถเป็นอะไรกันหรือเปล่าครับ ว่าเราก็อยู่จะห่างจากชายแดนประมาณ 20 โลนะครับ ก็ยังก้ำกึ่งกันอยู่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับของวันนี้ครับ ที่เขาให้อพยพ 100% นะครับ ดูถนนหนทางครับ บ้านเรือนปิดเงียบครับ เงียบกริบเลยครับ ปิดทุกหลังเลยครับ ก็เหลือแต่ผู้ชายครับ บางบ้านนะครับ ที่ดูแลข้าวของครับ บรรยากาศช่วงประมาณ 15 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ครับ 15 นาฬิกา 21 แล้วนะครับ ในชมตลาดโคคลานครับ เงียบเหงาไหมครับ นี่เจ้าหน้าที่ก็อยู่ตามแยกต่างๆนะครับ ให้ความสะดวกแก่ผู้สัญจรไปมานะครับ ร้านรวงปิดหมดครับ ทวีกิจ บิ๊กซี เซเว่น ซีเจครับ ร้านค้าทั่วไปเงียบครับ ปิดเงียบกริบเลยครับ ตอนนี้ครับ ให้ชมบรรยากาศไปนะครับ เห็นไหมครับ ตลาดโคคานเงียบกริบเลยนะครับ จะมีคนขายของหรือเปล่าครับเนี่ย มีนิดๆหน่อยๆนะครับ มีอยู่เจ้าหนึ่งมั้งเนี่ย เขาขายอะไรไม่รู้ครับ ต้องแวะไปถามสิ ขายไส้กรอก ซื้อไส้กรอกไปกินก่อน เข้าซอยกลับบ้านครับ เงียบกริบเลยครับ ทางเข้าบ้านนี่ มองหาคนนี่ยากครับ มีแต่มิจฉาชีพนะครับ <laughs> ที่จะหลงเหลือครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะดูบ้านให้นะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็มีชุดชลบเขาดูให้ครับ กับตำรวจกับเจ้าหน้าที่ครับ ผู้ใหญ่บ้านอบตครับเขาเดินดูแลพื้นที่ให้อยู่นะครับ อีกแล้วครับ หนึ่งลูก ตะกี้ไปหนึ่งลูกแล้วครับ อันนี้อยู่อีกลูกครับ อยู่ฝั่งตาพระยาของเรานะครับ อันนี้คงจะเป็นตรงบ้านคลองแผงนะครับ แล้วไม่ก็ร่มไทรนะครับ ถ้าตรงไปนี้ครับ อันนี้สดๆร้อนๆตอนจะ 4 โมงเย็นนะครับเนี่ย เสียงเครื่องบินแล้วนะครับ เสียงเครื่องบินข้างบนครับ ฟังเสียงเครื่องบินนะครับ เสียงเงียบไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังยิงเป็นระยะระยะอยู่ นี่ครับ ลูกนี้ดังแรงครับ ตามมาอีกลูกหนึ่งครับ ฝั่งนี้คงจะเป็นทางสะแหงนะครับ นี่ครับอีกลูกครับ ก็ยังยิงกันเป็นระยะระยะนะครับ วันนี้ฝั่งตาพระยาบ้านเรานะครับ ตามติดด้วยนะครับ อีกลูกหนึ่งครับ